สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมพบกับผมอาเซม AS Sport อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมมีภารกิจนะครับอยู่1ภารกิจนะครับผมที่จะต้องทำในวันนี้นะก็คือพาเจ้า vespa นะครับคันข้างหลังผมนะครับผมพาไปต่อพรบนะครับผมซึ่งมันก็ครบกำหนดต่อพรบแล้วนะครับผมก็ ไปสอบถามพี่ๆนะครับในกลุ่มนะครับหลายคนนะครับว่าเอ้ยพี่มันต่อพรบรถใหม่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่บางคนก็ว่าโอ้ของพี่1,200เลยนะน้องของพี่800ของพี่900ผมก็เลยคิดในใจโอ้โหการต่อพรบรถ ไอ้ vespa เนี่ยทำไมมันแพงขนาดนี้นะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนเชือดไปเท่าไหร่นะครับผมก็เลย อยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมรถคันนี้ใช้มาอยู่ปีนิดๆนะครับผมก็เพิ่งออกประมาณปีที่แล้วนะครับผม ก็เลยอยากมาทำคลิปนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่า ออกรถมาปีนึงเนี่ยเราจะต้อง เสียค่าพรบเท่าไหร่นะครับต่อปีต่อปีนะครับผมเพราะว่าบางคนเขาก็เสียเยอะนะครับบางคนเขาก็เสียน้อยไม่เท่ากันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นในเรื่องของ CC รถด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของปีรถด้วยอันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปให้ดูนะครับผมก่อนรับชมนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับผม ครับเพื่อนๆก็ได้ไปต่อพรบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ไปต่อที่ขนส่งนะครับเพื่อนๆผมไปต่อที่ร้านที่เขารับต่อพรบครับแล้วก็ตรวจสภาพรถอยู่ร้านข้างนอกนะครับก็ใกล้กว่าที่ขนส่งนะครับประมาณ3โลนะครับผมออกจากบ้านผมไปถ้าไปขนส่งก็ประมาณ5โลครับจากบ้านผมผมก็เลย ลองไปถามร้านนี้ดูนะครับผมเขาก็ต่อพรบมอไซค์ได้นะครับก็เลย เอาไปต่อดูนะครับเอกสารก็มีแค่ไอ้เล่มรถนะครับผมแต่ว่าของผมมันยังผ่อนไม่หมดนะครับมันยังเป็นเอกสารนะครับผมก็ไปขอได้ที่ไฟแนนซ์นะครับผม ก็ไปขอเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าตอนผมซื้อรถมาตอนแรกเขายังไม่ให้นะครับผมเราต้องไปขอเองนะครับ ผมไปขอเองประมาณช่วงผ่อนได้งวดที่8มั้งครับ <laughs> ก็เลยไปขอมาใช้แค่ใบนั้นใบเดียวนะครับผมแล้วก็ รอนะครับผมเขาไม่ให้ถ่ายนะครับไม่ให้ถ่ายตรง ร้านนะครับที่เขารับต่อพรบนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับผม แล้วก็ ที่ค่าใช้จ่ายนะครับที่หมดไปนะครับผมก็ไม่ถึงพันนะครับผมซึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับรู้สึกดีเหมือนกันเพราะว่ารุ่นพี่อยู่ในกลุ่มเขาก็เอ้ยน้องรถ vespa ต่อพรบแพงนะหลักพันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็นแบบว่ารถพี่เขานะครับพี่ๆในกลุ่มนะเป็นรถที่ ปีเก่าแล้วนะครับผมก็ปี2017อะไรพวกเนี้ยครับถ้าพี่เขาบอกว่ายิ่งเก่ามันยิ่งต่อพรบแพงผมก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าของผมไปต่อมานะครับได้ ชำระค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่581 บาทนะครับผมก็ถือว่าไม่แพงนะครับผมก็ ดีใจเหมือนกันที่ไม่เสียเงินเป็นพันนะครับผมต่อพรบครั้งนี้นะครับผม <laughs> ก็โอเคเหมือนกันนะครับผมก็เป็นประสบการณ์เล็กน้อยแล้วกันนะครับผมว่ารถ Vespa เนี่ยต่อพรบครั้งแรกนะครับผม มันเสียประมาณเท่าไหร่นะครับของผมเสียประมาณ581 บาทนะครับผมซึ่งของแต่ละคนผมไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่กันนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปอยู่นะครับผมรถผมจะใกล้ครบ 15,000 โลแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปเช็คระยะรอบ 15,000 โลนะครับมาให้เพื่อนๆ ได้ ชมกันแล้วกันนะครับว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับต้องเสียอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าต้อง maintenance รอบต่อไปยังไงบ้างนะครับต้องดูแลรักษายังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับ